คั่วพริกกินเด้อพี่น้อง พริกป่นหมดพี่น้อง ซื้อเองก็บ่แซ่บก็เลยต้องคั่วกินเด้อพี่น้อง โอ้ย คั่วปลุกกันแต่เช้าพี่น้องเอ้ย ใส่แล้วปล่อยมันเย็นก่อนนะพี่น้องมันยังจะมาตำ <coughs> ก็สิดาวนะพี่น้องเอ้ยคั่วพริกแต่เช้า รอมันเย็นก่อนนะพี่น้อง <coughs> พี่น้องเย็นแล้วอันนอกตำมันร้อนพริกมันสินิ่มพี่น้องมันเย็นแล้วพริกมันก็สิกรอบพี่น้องตำแหลกง่าย ตำเลย นะพี่น้องมาตำเลยมัน ตำเลยพี่น้องมาเนี่ย เย็นแล้วใส่ละกระเด็นไปทางไหน
ครบนอก
ตำเนาะ ซื้อเองก็บ่แซ่บเนาะพี่น้องตำเอง กูตักก่อน ไปแรกแล้วพี่น้อง ว่าสิดาก่อนบ่เนี่ย ใส่แรกแล้ว รุ่นรุ่นสิดาเขาบ่ ได้ย้อนหยังย้อนจามได้พี่น้อง แตกแล้ว จบไม่มีการด่ากันนะพี่น้อง ตักใส่กระปุกไว้ด้วยพี่น้องมัน กินพอเดือนแล้วพี่น้อง เดี๋ยวก็มืด
คือว่าเขาบ่มีหยังกิน กินข้าวกับแจ่ว
กินข้าวกับเจียวพี่น้องเอ้ยเจียว เนี่ย
เดี๋ยวเอาใส่ในช้อนหนึ่ง
คลิปนี้ พี่น้อง ฝากคลิปนี้เด้อพี่น้องตำพริกป่น สถานบ้าน ที่นี่ เขาคำว่าสวัสดีเด้อพี่น้องสวัสดีจ้าพริกป่น